พี่ก็เพิ่งเห็น PARADOX เป็นวงแรกๆที่แบบว่ามึงไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วมึงแจกของแจกอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เชื่อไหมตอนกูเห็นเนี่ยกูเคยมีคำถามว่า คุ้มค่าตัวพวกมึงไหมวะ มันมีแปลกๆอยู่ไหมต้าที่
มีแปลกแต่ว่า พูดลำบากครับ
พูดได้สิ
ก็
มึงพูดเลยกูอยากฟัง <laughs>
จบท้ายเละเทะคนลงไปกลิ้งปีนเวทีกระโดดแล้วก็เป็นจบเพลงแล้วก็ดนตรีเชิญแล้วก็แย่งกันอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่า
เออ
ของทีมเราอ่ะเก่งเนี่ยเขาแต่งชุดยอดมนุษย์เขายังไม่ทันจะเอาเป็ดมาตี
ครับ เออ
ยังไม่ได้ทำช็อตนั้นแต่คุณต้าเนี่ย
เออ
แซงคิวอยากได้มาก
ครับ
เขาก็ไปดึงหัวเป็ดแล้วก็ยักแย่ยักยันกันอยู่เงี้ยฮะ แล้วสุดท้ายเขาทำยังไงรู้ไหมฮะเขาอยากได้จัด
เออ
เอามือบีบ
บีบไข่พี่เก่งเหรอ